เอ้านะ เอ้า ตกปลาบ่
เออ
อุ้ย ยางเจ้านี่มันบ่ค่อยใหม่ปานใดเด้
ขัดไว้อย่างใหม่
ฮะ นี่ใส่นี่ ใส่นี่ ใหม่เลย รถแต่งอย่างเจ้านี่ ใส่นี่ นี่ ซิลิโคนออยล์นี่ เห็นบ่ เบิ่ง นี่ กันน้ำ 100% ได้จักโตไป
บ่
บ่ มาเบิ่ง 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 นี่ ไปเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้ย แต่งรถบักยางงาม ยางบ่ดำ สาวบ่แนมเด้
แล่นเข้าตะปาเนาะ
อู้ย แล่นเข้าตะปา อันนี้มันกันน้ำนำ เบิ่ง นี่ จุ่มเข้าไปนี่ นี่ อย่าไปกินเด้อล่ะ กินบ่ได้เด้ <laughs> เออ เดี๋ยวซิมก็บ่ได้ นี่เห็นบ่ เบิ่ง โอ้ เป็นได
ปรุงเหมือนพ่อบ่ล่ะ
อุ้ย พอ
มันดำเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง เทใส่อีก เอา โอ้ ดำปิดเลยเด้อนี่
เห็นบ่
เออ ขับรถแต่งนี่มันต้องยางงามเด้ ฮะ
เห็นบ่ ยางดำ
เออ มันต้องยางดำ ยางเหลี่ยๆ สิบ่ได้เด้ สาวบ่แนมเด้
เนี่ยอยู่หัวแตกมีแล้ว
โอ้โหย อันนั้นค่อยไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง
เนี่ยมาหัวแตก เนี่ยยองบาง
เป็นได มาเบิ่ง กันน้ำ
กันน้ำพร้อม
แม่น น้ำบ่จับ นี่ เทใส่เลย
เออ
เป็นได
เออ
เป็นได
เข้าท่าวะ
เข้าท่าวะ
เออ
เบิ่ง
เออ
เป็นได เบิ่ง
เออ
ติดบ่
เออ
บ่มีติด บ่มีติด นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งล้อพุ่น เดี๋ยวมาเบิ่งล้อนี่ เบิ่งล้อนี่เด้อ เป็นได ติดบ่ เออ เนี่ย เห็นบ่ เออ นี่ เห็นบ่ ไปสั่งมาใส่ในตะกร้าข่อยนี่แหละ
บ่
กดลงไปโลด
แม่น
เออ จัดไป
จัดไป